ไม่มีอะไรนะตอนนี้อยู่เฉยๆเก็บเนื้อเก็บตัว
ฟินอีกละ พี่แอฟกับนนกูลเขาบอกว่าช็อตนี้หวานละมุนอีกแล้วอวดความหวานออกสื่อตลอดค่ะพี่แอฟ
ไม่มีไม่เคยมีไม่เคยมีออกสื่อ
อุ๊ยอันเนี้ย
เนี่ยไปทานข้าวอะค่ะเขาบอกว่าไปทานข้าวกับครอบครัวของน้องนนกูลอันนี้นาน
นานแล้ว
นานไหมแม่
ยังคะ
นานแล้วนานแล้ว
และไอ้ที่ใส่หมวกอะคีบเส้นก๋วยเตี๋ยวนั้นนานยังแม่
อ๋ออันนั้นไม่น่าอันนั้นอันวันเจอแพท
แม่กิน อันนั้น แม่กินทีละเส้นเหรออันนั้นอะ
ใกล้ๆนั้น
ทำไมอ่ะ
คือกินยังไงนะแม่เหมือนแม่หนีบแล้วมันมาทีละเส้นน่ะมัน มันรู้ไหมขอแซวแม่ได้ไหม
อ่า
คือหนุ่มๆเขาไม่เคยแบบว่าเห็นแม่ใกล้ๆหนุ่มสองคนหนุ่มพีกับพี่ชายเขา
อ่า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 
จริงๆเคยเจอเคยเจอพีแล้วก็เจอที่เนี่ย
แต่แต่พี่ชายเขาแต่แหยมแต่ว่าเขาไม่เคยเห็นแม่ใกล้ๆพอผ่าจากแม่มาได้สักพักเขาพูดว่าอะไรปะ
เหรอโดนเมาส์เลยเหรอ
เขาพูดว่าอะไรปะ
ว่า
แม่แอฟกระพริบตาช้าจริงๆด้วยครับ <laughs> แม่คือคนละคือคนละมูดกับยายแพทที่เป็นคนแบบว่า
เออ
เร็วๆ แล้วแพทบอกเดี๋ยวนะ ทั้งหมดเนี่ยหนูสังเกตการกระพริบตาเหรอ
เออ
แม่แอฟกระพริบตาแบบ
อ่ะเดี๋ยวแล้วไม่กล้าสบตาเลย
เออเห็นไหม
สวยแล้วทุกคนเขินละมุนแล้วเขาทุกคนก็พูดแพทก็บอกเออกูก็คือเจอเฉยแล้วแหละ
เออก็สัตว์ก็บอกทุกคนทุกคนถามว่าจริงไหมที่พี่บุโกะพูดว่าแบบว่ากินลูกชิ้นแดงหั่นสี่บอกจริงค่ะเรากินแล้วปิดด้วยสัตว์ในขณะที่ฉันิจิ้มสี่อันแล้วกินพร้อมกันเลยไปหันมา
จริง จร ง
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าอะไรมันอร่อยกว่ามัน
อร่อยแล้วทุกครั้งเวลาเราแบบทำนู่นทำนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราจะแบบทำจุ๊บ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 พี่แฮปจะมา
เล็ก
ได้เลยค่ะบุโกะโอเค
ๆแหม่อย่าอย่าเมื่อเช้า อาหารเช้าเขาทานหมูหนึ่งชิ้น
หมูหนึ่งชิ้น
จบ หมูหนึ่งชิ้นจ้านางแบบนางแบบ
นางแบบ
แค่นี้พอ
แต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่เราสามคนน่ะมาว่า
เปล่า
พูดพร้อมกันว่า แม่แอฟเล่นเลเซอร์ยิงซอมบี้เหรอวะ
อ๋อ
เออ
ไปไปไป
อันนี้คือเซอร์ไพรส์มากแล้วบอกแม่แอฟแนะนำว่าสนุก
ไป
เออ
ไปไปกันทั้งแก๊งเลย
ใส่ เออาร์ พี่บุ๋มมันมันมันใส่
อ่า
แล้วต้อง
อืม
ยิง
แล้วแม่แอฟ
สนุก
ซอมบี้
แนะนำยายแพทว่า
สนุกมากค่ะ
สนุกมากค่ะ
แล้วก็เลยไปเล่นบ้าง
อยากเห็นตอนแม่วิ่งไล่อ่ะ
เข้าไปแล้วมันจะแบบสมมติเขาให้เรื่องหนึ่งเกมมันจะแบบต่อไปเรื่อยๆมันจะแบบเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออ
เออ
แล้วแล้วแรงแม่เป็นยังไงตอนแม่เล่น
ฮะ
เขามีจัดแรงไหม
เอายังไงก็ต้องแพ้คุณนนท์อยู่
ว้า
เห็นว่าเขาแพ้คุณนนท์
แพ้คุณนนท์
เออพวกเราไปเล่นบ้างดีกว่าเนาะสนุกใช่ไหม เราต้องไปเล่นต้องไปลองเล่นบ้างละ
สนุก
จริง
หากิจกรรม
ตอนแม่ปะทะเจอเป็นยังไงบ้างวันนั้น
อืม มวยนี่เป็นเล่นคือสวน
ไม่ได้ไป
อ๋อ
กัน
เล่น
สวน
แต่วันนั้นเนี่ย คุณแม่เขาเป็น feel คนละคนละ feel อีก
เออ
อันนี้ก็คือคุณแม่
เออ
ที่มาวันมากับลูก
ทำงาน
อื ม
ส่วนเราเหมือนเพื่อนลูก
เออ
ที่เพื่อนเรียกเฮ้ยแม่ <laughs> เราคือเป็นแนวนั้นน่ะคนละ feel
คนละ feel กันเหรอ คนละ feel แต่ไปพบไปปะเจอกัน
นี่บุโกะต้องมาเจอ
ไปเจอ
feel เสาร์อาทิตย์แบบว่าพาลูกไปเล่น
เป็นไงครับพี่แอฟ สวยเลย
อันนี้เป็น feel พาลูกไปเล่นไง
พาลูกไปเล่น
แต่งตัวแต่ว่าเหมือนลูก
อืม อุ้ยแต่วันนั้นเขาแบบสวยหัวจดเท้าบอกว่าอุ้ยนี่สวยกว่าเรามาทำงานอีกนะ
แม่หยด
จัดเต็มกว่ามาทำงานเหรออ๋อ
เพราะว่าเขาไปเดทไงเขาไปเดทด้วยไง
ไปเดทนี่เอง
คือวันทำงานน่ะหนูอะจะไม่มีเวลาติดขนตาปัดขนตา เพราะว่าเราอะเข้างานแรกอะแม่จ๋าเจ็ดแปดโมงหนูต้องเข้าแล้วบางทีอะ ปัดคิ้วยังไม่ได้ทำเลย
เสร็จแล้วก็มาแชร์ข่าวต่อ
แล้วหนูก็วิ่งมาสับใช่ไหมแต่พอเรามีเวลาปุ๊บเราก็จอ
สวยรอเลยเออ
ย จอยเล
มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ย เออ
สวยเต็มฮะ
ที่แม่เจอเขาหวานไหมวันที่แม่เจอ
หวานไหมวันนั้นแพทไปหวานไหมครับพี่แอฟ
ไม่หวาน
เป็นแนวแบบ family เนาะ
เออ
น่ารักน่ารัก
ครอบครัว ไปยิงซอมบี้อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วมาเป็นธีม
แม่แอฟยังงงเลยอะ
เออ
ลูกหนึ่งหลานสาม
ไปทางครอบครัวเหรอ โอ้โห
เออเขามาเป็นแบบเป็นทีมเขามาเป็นทีมมาเป็นทีม
แบกกันไปแบบว่าแบบ big family เนาะเออ อ่ะโอเค อ่ะรู้เรื่อง
เอ่อตอนนี้เรากำลังเรียนรู้กันไปเป็นทีมเหมือนกัน
นะ ไปกันเยอะๆนะพี่แอฟเนาะ
เออเป็นทีม
สนุกดี